สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี elephant Thailand ครับดู มันนี่กับตัวโปรดของเขานะครับนี่ของเล่นตัวโปรด ของเล่นเยอะนะครับ อะไรนี้ อะไรนี้มาฟ้องอะไร ไหนมาฟ้องอะไร ฟ้องอะไร ฟ้องอะไรจ๊ะ ฟ้องอะไรจ๊ะลูกจ๋า นะครับ ยังกินน้ำบ่ ก็กินไปหวะ กินไปหวะ กินไปหวะครับ ความพยายามความมันนี่จะกินน้ำ อี อี อีอีอีแตกแตกแตก ดูดิครับดูอียา มันนี่แรงเยอะมากนะครับ เอา ยัดให้มันโดนปากวะ ดูครับความพยายามของมันนี่ เป่าน้ำ มันเคี้ยว มันนี่มันเคี้ยวแล้ว ให้ดู ความพยายามของมันนี่ มันนี่มันเคี้ยว มันนี่มันเคี้ยวนะครับ จะอาบน้ำมันนี่จะอาบน้ำ ยังไงมันเป่าไม่โดนปากบ่ หนึ่งเดียวดู กินได้แล้ว พยายามเข้าลูกพยายามเข้าหนึ่งสองฮึบ <laughs> ว่าดูการเป่าน้ำเข้าปากของมันนี่นะครับ อึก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  อึก ถัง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  ถังจะแตก ดูครับความพยายามของมันนี่ เป่าน้ำ เพราะว่าไม่ใช่กินแล้วนี่เพราะว่าหนูจะเล่น เพราะว่าหนูมันนี่จะเล่นน้ำแล้ว เอ้ย ว้า เดี๋ยว ดูความพยายามนะ เป่า <laughs> เป่าเข้าปากเอ้ย เอ้ย เป่าเข้าปาก เอ้ยเป่า เอออย่างนั้นแหละ นี่ อย่างนั้นแหละลูกอย่างนั้นแหละถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว เดี๋ยว มันจะกินในปากเหมือนกินนมเคยได้บ่เนาะมันก็กินในงวงก็กินน้ำไหม ไปดูถังนี้จะได้กี่วัน ถังนี้จะได้กี่วันเนาะนะครับ ดู ถังนี้จะได้กี่วันหนึ่งสอง เอ้ย เฮ้ยมันนี่ทำอะไร ว้านะครับดูครับหลังจากกินน้ำมากินอึแม่นะครับผม โอ้ ดูครับดู ความพยายามของมันนี่ อายุ 21 22 วันนะครับนะครับ ดูพัฒนาการนะครับ พัฒนาการของน้องช้างนะครับเริ่มเกี่ยวกินจากอึแม่ก่อนนะครับทุกเชือก ต้องกินแบบนี้นะครับแม่ นี่คือพัฒนาการช้างที่ ถือว่า พัฒนาการเร็วนะครับเร็วมาก กินตั้งแต่10 วันนะครับ เริ่มกินนะเริ่มกิน ตอนได้10 วันนะครับ ยังกินได้10 วัน <laughs> พอได้ของกินไม่สนใจ <laughs> ไม่สนใจของเล่นเลยวะลูกนะ คือครับ ดูมันนี่ ดูครับ คำใหญ่ๆลูกคำใหญ่ๆ โอ้มันนี่ นะครับ เรียกว่า สารอาหารครบนะครับอยู่ในอื้อของแม่นะครับมันนี่ นี่แล้วพี่มากมี นะครับปลาทับทิม แล้วยายสร้อยนะครับ แล้วก็ยายสร้อย ยายสร้อยสงสัยจะได้เสื้อกันหนาวนะครับคุณยายวันบอกว่านะครับวัดขนาดยายสร้อยให้น้อยนะครับเดี๋ยวจะตัดชุดกันหนาวให้นะครับยายสร้อยรู้สึกยังไงจะได้ใส่เสื้อกันหนาว ทำทีมเฮ้ย ไปมา ดูทับทิมปีนนะครับปีนเข้าไปหาเจ้ามันนี่ไปทีมเลย เฮ้ย เฮ้ย ว่ามันนี่จริงจังมากเลยครับ ฮึบเอ้ย เข้าไปยังไงนี่ เดี๋ยวจะได้วัดขนาดยายสร้อยนะครับวัดขนาดยายสร้อย นี่จะได้ชุดสวยๆใส่ชุดกันหนาว มาดูยายสร้อยมาบอกว่าก็ดีเหมือนกันข่อยสิได้บ่ต้องหนาว นอนหนาวมากันหลายปีดิ แต่แรกสิได้ชุดกันหนาวกับมื้อนี้นี่ละ ยายสร้อยเหมือนจะถ่ายท้องนะครับแม่ประทานโทษนะครับอึกองดำ วันนี้ช้าง สีกองอึไม่ปกตินะครับยายสร้อย สงสัยจะถ่ายท้องหรือว่ายังไงนะครับเนาะ เดี๋ยวต้องหาต้นไม้ให้กินแล้วแหละ อึดำนะครับอึดำผิดปกตินะครับจากอึเชือกอื่นๆนะครับแม่ๆครับ นี่ แล้ววันนี้นะครับมีกล้วยสวยๆนะครับ กล้วยสวยๆของผู้ใดเนาะนะครับส่งมาให้ นะครับ นี่ กล้วยสวยๆนะครับ ฟ้ามีเขียนชื่อบอกด้วยนะครับของจากพี่ปุ้มนะครับขอบคุณมากครับนะครับ สำหรับกล้วยสวยๆนะครับผมจากพี่ปุ้มนะครับ3เครือใหญ่ๆนะครับผมอ๋อ นี่เดี๋ยวจะได้ให้น้องช้างได้กิน นะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณแม่ๆพี่ๆทุกคนทุกท่าน นะครับที่เมตตาครอบครัวน้องมากมีน้องมันนี่นะครับแม่โบนะครับ ป้าทับทิมแล้วก็คุณยายคำสร้อยนะครับผม มันนี่ ไหนให้สัมภาษณ์หน่อยรสชาติเป็นยังไง <laughs> หลังจากหนูกินอึร้อนๆมา นี่กินอึสดๆร้อนๆมารสชาติเป็นยังไงลูก หืม โอเคอยู่ได้ละพ่ออุ่นๆ กะแซ่บๆอยู่ รสชาติก็สิเป็นปลาเล่มปลาเล่ม <laughs> โอ้นะครับนี่ สารอาหารที่แม่ๆป้อนนะครับ เนาะ ตกไปถึงลูก <laughs> ตกถึงลูกนะครับตกถึงลูกแน่นอนนะครับ ตกถึงเจ้ามันนี่แน่นอนเพราะว่าเจ้ามันนี่กินอึแล้ว <laughs> กินอึแล้วก็กินนม เอาเข้าไปลูกเอาเข้าไป นี่นะครับเดิน เดี๋ยวจะได้นะครับตักน้ำให้ช้างกินนะครับแม่ๆเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะมาได้มาเจอกันนะครับเนาะ ผลไม้ขายผลไม้ออนไลน์นะครับเพื่อ ทำบุญกฐินนะครับแม่ๆเนาะยอด ทุกบาททุกสตางค์นะครับจะเก็บ ให้ทำบุญกฐินนะครับทำบุญกฐิน นะครับในวันที่ นะครับ17 18นะครับผม มาฝาก แม่ท่านใดอยากจะ ร่วมทำบุญหรือว่าอยากจะป้อนผลไม้น้องช้างนะครับคะแนนที่แม่ๆป้อนมานะครับผมก็จะเก็บรวบรวมไว้ทำบุญนะครับผม อนุโมทนาบุญร่วมกันเด้อนะครับแม่ๆนะครับท่านใด นะครับอยากจะ ร่วมทำบุญอยากจะป้อนอาหารน้องช้างนะครับได้บุญสองต่อก็ เย็นนี้เลยนะครับเย็นนี้เลย นะครับ เย็นนี้แล้วเราจะมา คุยกันนะครับ จะมาพูดคุยทักทายกันนะครับมาป้อนอาหารน้องช้างเช่นปกติเช่นเคยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ